โอเคครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ การ Cast เกม Call of Duty Modern Warfare สาม
Rakov's tracked Vorshevsky's daughter to Berlin. If they find the girl, it's only a matter of time till he gives up the nuclear codes.
ใน part ที่ แปด นะ เอ้ ย ไม่เอ้ยไม่ใช่ดิ
Do we have her exact location?
สิบ เท่าไหร่วะ ช่างมันเถอะ ผมลืมแล้ว
Triangulating now.
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปดูให้นะฮะ
I S A cell phone snipers just intercepted a call from her.
หลังจาก ดู part เสร็จผมจะได้ดู part เออก็
Patching it through in three, two.
อ่าต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม
Elena Vorshevsky?
เพราะ ว่า
American Special Forces, do you speak English?
ก็วันที่สามสิบเอ็ด ธันวากันแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามรายการผมนะครับ มีความ สุข มากๆในปี
Stay calm, we're en route to you now.
สองพันสิบสองนะครับผม
Where are you exactly?
แล้วก็โลกจะตรงโลกจะแตกอะไรหรือเปล่า ก็
I don't know.
ก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> อย่าไปเครียดกับมันครับผม ทำชีวิตให้มีความสุขเข้าไว้นะฮะ
Please hurry.
โอเค ครับก็เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะครับผม
Put the phone down
หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นนานนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปช่วยลูกสาวของประธานาธิบดีนะครับผม <coughs> ผมเว้นจาก part ที่แล้วมา นานมากเลยนะ เพราะว่าผมติดสอบติดอะไร ช่วงนี้ผมก็ใกล้จะสอบอีกแล้วนะฮะ อีกอันนึงนะครับ รับตรงกลางเจ็ดวิชานะครับ ก็โอ้ถือว่า <coughs> อืมโอ้ย อืม <coughs> โอ้ยคอผม <laughs> ผมอาจจะอัพคลิปนี้ช้าอีกเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าผมจะรอคิวเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปดู part ให้นะฮะ แป๊บนึงนะครับผม โอเคมาแล้วครับ part ที่ สิบหก นะครับผม นี่ก็ต้องเป็น part ที่ สิบเจ็ด นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ cast GameCall of Duty Modern Warfare Modern Warfare สาม ใน part ที่ สิบเจ็ด นะครับผม เราจะมาเล่นกันเลยนะ โอเคครับ อ๋อ อ้าว ทำไม เอ๊ะ อ้าว อ๋อ เราโดนซุ่มโจมตีนะครับผม โอ้โอ้
Metal zero one, we've lost contact with the German division commander. What's the status on the ground?
เออโอ้ โอ้ ตายหมดเลยนะ โอ้ โอ้ ยี่สิบมินิเออก่อนหน้านี้ ยี่สิบ นาทีนะครับผม สกอร์เอิร์ธ เมืองมัน <coughs> สามสิบวินะครับ โอ้เบอร์ลินนี่หมดเลยนะฮะ
Team is going after the daughter. We're gonna watch their backs.
อืม เฮ้ย Predator Missile อะนะ โอ้โห โอ้โห โอ้
Bird is down! Bird is down! Metal one is on the deck. Viper five going into holding pattern.
ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะ
We need to get to the roof! Come on! Keep moving!
โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บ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 ปั๊มเปลี่ยนก่อนนะฮะ โอ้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 แป๊บนึงนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ผมกำลังเปลี่ยนปืนอยู่แย่มากเลย <coughs> มาใหม่นะครับผม
Bird is down! Bird is down!
หาที่คุ้มกันก่อนนะ ปั๊บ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 ปั๊ม ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ค่อยคล่องเลย ปุ่ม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  เอาระเบิดกลับไป เฮ้ย อืมอืมอืมโอ้ thank you มากเพื่อนโอ้โหเราเกือบจะได้เริ่มเล่นใหม่อีกรอบแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็น ระบบ hybrid sight นี่คือแบบเปลี่ยนได้สองอันนะฮะ โอ้โอ้โห โอ้โห เคลียร์แล้ว โอ้โอ้ ระเบิดระเบิดหนึ่งสองสามสี่ ซิสซิสซิส หลบซ้ายหลบขวานะครับผม สิ่งที่ผมเกลียดคือการบู๊ในออฟฟิศครับที่หลบมันเยอะมาก แต่ผมไม่ยิงไม่ค่อยโดนนะตั้งแต่ Battlefield แล้วนะแต่ว่าไป Battlefield ผมยังไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่น Battlefield อ่ะผมเริ่มเบื่อแล้วไม่รู้เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เสร็จนะครับ <coughs> เออ นี่ตุ๋ยเลย เคลียร์นะ
Frost, what are you waiting for? Up the stairs!
Intel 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 เอาไม่ใช่เหรอเวรกรรม
Secure this area fast!
หมดยังเนี่ย
Metal zero one, roof secure.
หมดละ
Green light on Granite.
<coughs> โอเค
Frost, get on Overwatch. Granite zero one, we're in position.
มาพิจารณา ละ
Solid copy, zero one. We'll relay.
Hostiles on the roof! Good hit.
หมดยังเนี่ย เฮ้ย ผมจะรีโหลดกระสุนทำไมวะเนี่ย แป้ง
Granite zero one, Overwatch established. Copy that. We're inbound.
มาแล้วครับ ผม
Got targets in the L Z. Missiles loose.
นี่คือจะไปลงนะครับ โอเค
Granite team is on the deck now.
เรียบร้อย
We're taking fire!
Granite's got company. Doorway on the left. Keep them covered.
เฮ้ย โอ้โห มัน มันยิงผมโดนอ่ะ โอ้โห อะไรมันจะแม่นขนาด นี้นาย
Granite team is on the deck now.
แม่เราเราแล้ว
Four more. Granite's got company. Doorway on the left.
ยิ่งนายมาใกล้กันนายก็ตายไวเท่านั้นแหละ
Still got guys on the roof, building across the street. You're clear, Granite. Keep moving.
ไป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 
T ninety's on the road! Overlord, we have Russian tanks firing on Granite's position. Requesting fire mission.
Solid copy, zero one. The air corridor is clear for our A tens to commence gun runs.
เราจะใช้ เอ สิ
Metal zero one, this is Valkyrie two six in the airspace and at your service. Standing by for you to mark the first target.
use เอ สี่ กันลันนะครับผม กันลันครับ
Target acquired.
Hit the tank on the street!
เอ สี่ เอ สี่ มาครับ เรียบร้อย
Direct hit. Two more tanks approaching. Take them out!
Not in position. Metal zero one, I'm standing by.
นี่
Changing mag.
Contact.
บูม
Negative, I am not in position. Negative, I am not in position.
เร็ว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 
Ready for tasking.
<coughs>
Target acquired.
Stop looking at the building, Frost. Eyes on the street.
ไปกลามครับอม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 
Thanks for the guns, Valkyrie. We'll take it from here. Armor's down, Granite. You're good to go.
Copy. Thanks for the assist. We owe you one.
Maintain eyes on the building.
Breaching now.
เข้าไปแล้วนะ ฮะ
Granite, have you got eyes on Athena?
อุ้ย อุ้ย
Granite? Granite!
โอ้ตายเลย
They're gone.
<coughs>
Overlord, Granite team is down. I repeat, Eagles down. We're going after Athena.
Affirmative, Sandman. Link up with the German tank column south of your position and proceed to the target building. Over.
Solid copy.
ตายเลยครับ
Sandman out. Hook up. We need to hit the street.
ต้องไปแล้วผมต้องต้องรีบลงแล้วนะ <coughs> เวลาลงเราก็ลงแบบธรรมดาไม่นะครับฮุกเลยลงเลยนะครับผมกดผิดฮะโอเคครับมาครับนี่ที่เห็นในไตเติ้ลนะครับผมเราจะมี เอ สิบ บินผ่านนะครับนั่นไงครับโอ้เย่เย่โอ้ต้องมีระเบิดด้วยนะสร้างความสมจริงนะ <laughs> ไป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 
Got some casualties here.
โอ้ยผมลืมจับเวลาแป๊บนึงนะโอ้โหเล่นมาเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยแย่แล้วแย่แล้วเล่นมาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยแป๊บนึงนะฮะอืม <coughs> น่าประมาณหกนาทีแล้วมั้งเนาะนะครับ
Grab their patches and tags, and get Sarbirds in here and get them out.
Roger. Sonic's team. Overlord, this is Metal Zero Two. I need an evac for three casualties. Coordinates follow.
โหตายตายแหลกลานเลยนะ
Seven, Romeo,
ครับพวกเรา
five, one.
Copy that, Zero Two. We'll send in a Starbird for evac.
Not a good day to be Delta.
หน่วยเดลต้าตายเกือบหมดเลยนะ
Monkey team, we have Russian armor firing on the bridge.
<coughs>
We need you to take out that tank.
T ninety dug in, straight ahead.
Take down, we'll cover you. Grab an R P G and take out that tank.
โอ้โอ้
Let's go, move out.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินกรินช์กรินช์ซันฟักช่วยหน่อยช่วยเราหน่อยเร็วเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องละโอเคไหนอีกเอ้าเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งเหรอตายแล้ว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 กระสุนหมดเดี๋ยวให้ฉันจะไป อาร์ พี จี จากไหน อาร์ พี จี ฉันไม่พอโอ้โอ้อุ้ยไอ้ยะโอ้โหดร้ายมาก
Go, move out!
เดี๋ยวผม ถ้าผมยิงอีกตัวหนึ่งมันจะได้ไหมเนี่ย จะโดนไหมเนี่ยโอ้อืม อาร์ พี จี โคตรแม่นเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองสองสามสี่ เราค่อยๆนะ โอ้โอ้โอ้ เอานั่นรถถังเพื่อนเรานะ อันนี้อันนี้เพื่อนเราเหรอ โอ้ยตายเป็น
Follow those tanks. Stay close till we reach the hotel.
นี่รถถังของพวกเยอรมันนะคนเยอรมันนะครับผมพวกเรา อืม อืมอืม
Keep moving with the tanks. Use them for cover.
อืม เฮ้ยโอ้โห เต็มเลยนาย โอ้โหแล้วผมตายกี่รอบแล้วเนี่ยผมเดี๋ยวผมรู้แล้ว
Keep moving with the tanks. Use them for cover.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ย ให้เพื่อนนำเลยเราไม่ต้องไปไกลมากนะฮะ ให้เพื่อนเราไปก่อนนะฮะ
Keep moving with the tanks. Use them for cover.
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะโอ้โหทำไมมันโหดร้ายเงี้ย นี่แน่
Move up! Push forward!
โอ้โห เฮ้ยทักทักหลบหน่อยหลบหน่อยนั่นแหละ เฮ้ยโอ้โห ผมจะไปยังไงดีวะเนี่ย
Keep moving with the tanks. Use them for cover.
โอ้ย อะไรหนักหนาครับ <laughs> โอ้ยหลายรอบแล้วนะ
Tanks, use them for cover!
โอ้นี่เขาใช้โอ้กรีนเขาใช้สไนบูเลยนะ <coughs> ผมเห็นผมเห็นเมืองอินเทล เย้
We're almost there. Let's go. Come on. Follow those tanks. Stay close till we reach the hotel.
ใกล้ถึงแล้ว
They're falling back. Press the attack.
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงโรงแรมแล้ว อุ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้โห อืม โอ้โหมันระเบิดตึกขวางทางเลยนะ โอ้ย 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 อ๋อนี่คือเมื่อกี้แล้วนะครับผม
Get the hell out of the kill zone! Move, move!
โอเคครับมาต่อเมื่อกี้นะครับผมที่ตอนแรกเลยนะครับ
Metal zero one, we've lost contact with the German division commander. What's the status on the ground?
Tank column is down and we're getting overrun! This A O is lost!
Missed your last zero one. Say again.
They dropped the damn building on us!
Sandman, advise immediate pullback to extraction point.
Negative, Overlord. We are going for the girl. Her beacon is still active.
You'll need to move fast. Berlin is falling. We'll maintain I S R. Over.
อ๋อเราจะ เสียกำลังจะเสียเบอร์ลินแล้วนะครับผม
Through here.
They must have rigged the building to blow if our tanks got this far. Man, this is some bullshit.
อ้าวโอ้โอ้สไลด์สไลด์ อ้าวแล้วอันนี้นะ
This thing's gonna come down on us any second. Just keep moving.
อ๋อมาแล้วนะ พวกทรัคกับกินช์ก็ยังไม่ตายนะ อืมอืมเอ้ยมีเก้าอี้มาให้เรานั่งด้วยเย้ <laughs> กำลังจะถล่มหมดแล้วนะฮะ อืมอืมอืม แซนแมนก็วิ่งไม่รอเพื่อนเลยนะฮะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะ <laughs> น้ำมูกไหลโอเค เอ๊ะทางไหน อุ้ยตาย ตายเลย เฮ้ยโอ้โอเวรกรรม อ้าวเอามือเลย โอ้อืม อืมเยอะเว้ย ค่อยๆคานไปแล้วนะ
Overlord, we're at the target building. Any update on the girl?
They're moving her to the third floor for extraction. You have zero time.
We're losing her. Go, go!
เราต้องรีบไปแล้วครับ จะไม่ทันละเรากำลังจะ <coughs> อุ้ยโอ้ยแม่เจ้าผมตายบ่อยมากเลย part นี้มันโหดมากโอ้ย ระเบิดแสงไปกินไป นั่นแหละ ไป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  โอ้โห เร็ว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  ฮะ แล้วผมต้องทำไงอ่ะ อ๋อแซนแมนเป็นคนถีบนะครับผม
Metal zero one, I S R shows they're extracting the girl now. Advise you stand down and head to an alternate L Z.
เฮ้ยเราจะถึงแล้ว เอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
Behind the door, move! Get that door open, go!
เร็ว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  เร็ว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  เอาแล้วนะ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ หลบไปแซนแมนหลบไปเร็ว เร็วแซนแมนเร็วเร็วเร็ว ยิงมันยิงมันดิยิงมันดิโอ้
We can't risk it.
ไม่ทันไม่ทันนะครับผม
Overlord, negative precious cargo. We lost her.
โอ้ย ไม่ทันนะครับผม โอเคครับจบพอดีนะครับผมสำหรับใน part นี้นะครับ part ที่สิบ เท่าไหร่นะสิบ <laughs> ลืมสิบเจ็ดหรือสิบหกจำไม่ได้นะฮะก็ไว้เจอกันใน part หน้านะครับผมสำหรับการ cast GameCall of Duty Modern Warfare สาม นะครับผมก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนนะฮะก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับ